สวัสดีครับ ผมวิวัฒน์ครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้สายยางระดับน้ำกับตัวทำระดับน้ำครับ เป็นสิ่งสำคัญมากครับในการทำก่อสร้างครับ ระดับสายยางระดับน้ำนี่ใช้สำหรับทั้งกระเบื้องทั้งฝ้าครับ เราสามารถใช้เป็นระดับได้ครับ นี่ครับ อันดับแรกเราก็จะใส่น้ำเข้าไปที่สายยางระดับน้ำก่อนนะครับ สายยางนี่เราสามารถใช้ถึงสามเมตรหรือสี่เมตรได้ครับ แล้วแต่เราต้องการความยาวการจะทำระดับน้ำครับ ก็ใส่น้ำเข้าไปเสร็จในสายยางครับ แล้วก็เช็คในตัวสายยางด้วยที่น้ำที่เราใส่เข้าไป ไม่ให้มีฟองอากาศนะครับ ต้องเช็คให้เรียบร้อย พอใส่เสร็จแล้วครับ ระดับน้ำสองตัวในสายยางเนี่ยครับสองข้างจะเท่ากันนะครับ เนี่ยสังเกตง่ายๆ เดี๋ยวผมจะซูมในกล้องให้ดู เห็นไหมครับ จะเห็นสองตัวนี้จะเท่ากัน เวลาเราใช้ก็จะใช้สองตัวนี้แหละครับทำระดับ ส่วนไม้บรรทัดก็จะมีจุดทำระดับทั้งแนวแนวตั้งและก็แนวนอนนะครับ ก็ถ้าแนวตั้งจะเป็นด้านนี้ครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ลูกน้ำจะอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีเส้นสองข้างครับ นี่คือได้ระดับ อ่าเก้าสิบองศานะครับ มันจะไหวๆหน่อยหนึ่งมือผมไม่นิ่งครับ อ่าแล้วก็ส่วนด้านทางยาวก็จะเป็นด้านนี้ครับ หรือแนวนอนนะครับ ลูกน้ำต้องอยู่ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวจับนิ่งๆนิ่งๆหน่อย ลูกน้ำต้องอยู่ตรงกลางระหว่างสองเส้นสีดำนี้นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปลองดูวิธีใช้การ เราการใช้สายยางระดับน้ำกับที่วัดระดับน้ำครับ ประกอบกันนะครับ ในการปูกระเบื้องหรือทำฝ้าครับ โอเคครับ เราเข้าไปเลยกันครับ ครับ คราวนี้ผมมาอยู่บริเวณในห้องแล้วครับ คราวนี้ก็จะเอาระดับน้ำสองจุดนี้ครับ ที่บนสายยางเนี่ยครับ เนี่ยเนี่ยผมจับจับสองมุมครับ บริเวณกำแพงของห้องครับ คือให้สูงจากพื้นประมาณสักห้าสิบเซนก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูเลยครับ แต่ละจุดนะครับ เดี๋ยวจับมุมนี้ก่อน เอาโดยใช้อีกฝั่งนี้จับไปก่อน แล้วก็อีกตัวเนี้ยตัวหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็จับอีกฝั่งหนึ่งครับ โดยมีเอาระยะสองนี้พอให้เวลาเราจับระดับน้ำมันนิ่ง นิ่งทั้งสองฝั่งแล้วเราก็ขีดนะครับ โอเค
ครับก็จะเห็นระดับน้ำครับ ตรงที่นิ้วชี้ผมชี้อะครับ ก็จะนิ่งแล้วครับ พอนิ่งแล้วก็จะเริ่มขีดตรงที่ระดับน้ำนั่นแหละครับ พอได้ที่ก็ขีดครับ ลักษณะนี้แหละครับ คราวนี้เราก็จะวัดตลับเมตรลงมาครับ จากเส้นบนครับลงมาเส้นล่าง แล้วก็ให้เหลือประมาณจากจากพื้นถึงเส้นล่างนะครับประมาณสักห้าเซนก็ได้ครับ เนี่ยครับอันนี้วัดลงไปประมาณที่สี่สิบเอ็ดเซนนะครับทำทั้งสองฝั่งเลยนะครับการการทะแยงวัดระดับลงมาครับ แล้วก็ขีดเส้นด้านล่างเพื่อจะเป็นระดับการปูกระเบื้องนะครับ ทำทั้งสองฝั่งครับ คราวนี้เราก็ให้เพื่อนจับอีกฝั่งหนึ่งครับหรือคนละฝั่งนะครับให้เสมอเส้นข้างด้านล่างนะครับ แล้วก็ดีดเต้า เส้นเต้าครับ ไอตัวดีดเต้านี่มีขายตามร้านก่อสร้างทั่วไปนะครับ พอดีดแล้วก็จะเป็นเส้นที่ต้องการเลยครับ เราก็จะได้เส้นระดับของการปูกระเบื้องครับทำไปรอบๆห้องนะครับ ไอ้เส้นสีแดงด้านล่างนี่แหละครับ คราวนี้เราก็จะถ่ายระดับน้ำออกมาจากข้างฝาออกมากลางห้องนะครับก็จะวางไม้บรรทัดระดับน้ำไว้บนเส้นสีแดงนี้ครับ แล้วก็ถ่ายออกมากลางห้องครับ โดยใช้ตะปูเป็นเป็นหลักนะครับ แล้วเราควรจะสังเกตลูกน้ำด้วยครับตรงที่วัดระดับ ลูกน้ำควรจะอยู่ตรงกลางเส้นเส้นสีดำนั้นนะครับถึงจะได้ระดับ ที่เราถ่ายจากข้างฝาครับ พอได้ระดับเรียบร้อยแล้วเราก็ตอกตะปูลงบนพื้นซีเมนต์นะครับแล้วก็ขึงเอ็นครับ ทำไว้สัก สองสาม จุดครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบด้วยแค่นี้นะครับก็ช่วยกดติดตามผมด้วยครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามผมครับสวัสดีครับ